มีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าขอให้เชนเนี่ยพาชมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย KC Nursing Home ค่ะว่าระหว่างวันและภายในตัวบ้านเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง วันนี้เชนก็จะพาไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ ก็จะเป็นการปั่นจักรยานมือและการปั่นจักรยานเท้าค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขานะคะ ที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ เพื่อป้องกันภาวะข้อติดค่ะ และชะลอกล้ามเนื้อฝ่อลีบค่ะ ในผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยขยับแขนนะคะ หรือว่ามีการใช้แขนน้อยลงค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นกิจกรรมยอดฮิตของศูนย์เราก็คือการโยนบอลค่ะ เป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยนะคะ คือให้ความร่วมมือดีมากๆเลยค่ะ เพราะกิจกรรมนี้นะคะทำให้รู้สึกได้ผ่อนคลายนะคะ สนุกเพลิดเพลิน และที่สำคัญเลยนะคะ ได้ออกกำลังกายทุกส่วนเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นการฝึกการเดินนะคะ หรือว่าการทรงตัวของผู้สูงอายุนะคะ ระหว่างที่ฝึกเดินนะคะ ผู้สูงอายุก็จะชวนเราคุยค่ะ เล่าประวัติก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเคยทำอาชีพอะไร เคยไปเที่ยวไหนมาบ้างนะคะ และก็จะชอบเล่าในสิ่งที่เขาชอบนะคะ อย่างเช่น เขาชอบทำอาหารชอบขับรถ หรือว่าชอบการท่องเที่ยวค่ะ ดูสีหน้าของคุณตาสิคะว่ามีความสุขและก็อารมณ์ดีมากๆเลยค่ะทำให้เราที่คอยฝึกเนี่ยก็จะอารมณ์ดีตามไปเลยค่ะ แฮปปี้ทั้งคนไข้แล้วก็คนฝึกตามๆกันเลยค่ะ <laughs> ต่อมานะคะ เราไปดูบรรยากาศภายในห้องกันดีกว่าค่ะ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ เตียงในแต่ละโซนนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของความโปร่งโล่งสบายค่ะ เราจะรับจำนวนคนไข้จำกัดนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของกลิ่นด้วยค่ะ เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ในการเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของ KC Nursing Home ค่ะ กิจกรรมระหว่างวันนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุท่านใดนะคะ มีปัญหาด้านใดบ้างนะคะ เราก็จะฝึกนะคะตามปัญหาของผู้ป่วยแต่ละท่านค่ะ และเรื่องของอาหารการกินนะคะ หลายท่านถามเข้ามากันว่า อาหารการกินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะซักประวัติตั้งแต่แรกเข้านะคะว่าผู้ป่วยท่านใดแพ้อาหารอะไรบ้าง แล้วก็ชอบทานอะไรนะคะ รสชาติของอาหารเป็นเช่นใดค่ะทางศูนย์เรานะคะจะมีแม่ครัวประจำศูนย์ค่ะ ที่สามารถทำอาหารที่ให้ถูกปากกับคนไข้ได้นะคะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงโภชนาการของคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ ทุกท่านที่มาอยู่ศูนย์นะคะ มั่นใจในเรื่องของความสะอาด แล้วก็การได้รับการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ เป็นบรรยากาศภายในนอกบ้านนะคะ ลักษณะบ้านก็จะประมาณนี้เลย เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาอยู่นะคะ รู้สึกได้อยู่บ้านตัวเองจริงๆเลยค่ะ